สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันต่อนะคะ คือแม้ว่าจะมีการคุยกันเรื่องหยุดยิงไปแล้วที่มาเลเซีย แต่ก็ยังมีข่าวว่ามีการปะทะกันอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดนี่ผู้บังคับบัญชาระดับพื้นที่ก็ได้คุยกันอีกรอบ เราจะมาลองเจาะลึกข้อมูลจากคลิปวิดีโอที่มีอยู่กันค่ะ เพื่อให้เข้าใจว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมยังตึงเครียดอยู่
ครับ คือข้อตกลง สี่ ข้อจากมาเลเซียเนี่ย ประเด็นหลักก็คือหยุดยิงหลังเที่ยงคืนใช่ไหมครับ แต่ว่าเอ่อข้อมูลที่ออกมามันบอกว่ายังมีการยิงกันอยู่ โดยเฉพาะแถวปราสาทตาควาย อันเนี้ยน่าสนใจ
นั่นสิคะ ข้อมูลมันเหมือนจะขัดกันเอง ทางโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาพลโทหญิงมาลีก็บอกว่าทุกอย่างสงบแล้ว แต่ทางกองทัพไทยเราก็ยืนยันว่าเอ่อเขายังยิงเข้ามาอยู่เลยหลังเส้นตาย แถมเรามีหลักฐานด้วย ตรงนี้มันยังไงกันคะเนี่ย
นะครับมันก็มองได้หลายมุมนะครับ มุมหนึ่งคือกัมพูชาอาจจะพยายามเอ่อดันพื้นที่ให้ได้มากที่สุดก่อนเส้นตายมีผล เพราะว่าหลักการหยุดยิงเนี่ยคือหยุดตรงไหนอยู่ตรงนั้นนะครับ ไม่ใช่ให้ถอย แล้วก็ต้องไม่ลืมเรื่องเออสงครามข้อมูลข่าวสารหรือที่เรียกว่า ไอ โอ นะครับ
ไอ โอ Information Operations เหรอคะ
ใช่ครับ คือการใช้ข้อมูลทั้งจริงทั้งเท็จปล่อยออกมา เพื่อให้เกิดความสับสน หรือสร้างความได้เปรียบ อาจจะรวมถึงการปล่อยข่าวที่ไม่จริง อย่างภาพแก๊สพิษที่เคยมี หรือตัวเลขผู้เสียชีวิตที่ไม่ตรงกัน เพื่อเอ่อรักษาหน้าตาทางการเมืองในประเทศเขาด้วยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เรื่อง ไอ โอ นี่ก็น่าคิดนะคะ ทำให้เราต้องระวังเรื่องข้อมูลข่าวสารมากขึ้น ทีนี้ถ้ามองไปที่ต้นตอจริง ๆ ของปัญหา มันก็หนีไม่พ้นเรื่องเขตแดนใช่ไหมคะ โดยเฉพาะแถวปราสาทตาเมือนธมที่คุยกันมานานเรื่องแผนที่
ถูกต้องครับ ปัญหาหลักเลยคือเรื่องแผนที่ กัมพูชาเขาจะใช้แผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อสองแสนที่ทำกับฝรั่งเศสสมัยก่อน ซึ่งถ้าดูตามนั้นเนี่ย เส้นมันจะกินเข้ามาในฝั่งไทยพอสมควรเลย
อือหือ
แต่ไทยเรายึดแผนที่ หนึ่งต่อห้าหมื่น ซึ่งมันละเอียดกว่า แม่นยำกว่า ตามหลักสากล แล้วก็สอดคล้องกับหลักสันปันนามด้วยครับ คือใช้แนวสันเขาแบ่งเขตแดน ตามหลักนี้ปราสาทก็น่าจะอยู่ฝั่งไทย
โห แค่เรื่องแผนที่ก็ต่างกันขนาดนี้เลยนะคะเนี่ย มันเลยเป็นประเด็นใหญ่ แล้วมันมีอะไรมากกว่าแค่เส้นเขตแดนบนบกไหมคะ เหมือนเคยได้ยินว่าอาจจะลามไปถึงทะเลแถวตราดด้วย อันนี้เกี่ยวกันยังไงคะ
อ่ามีความเป็นไปได้สูงครับ การปะทะที่ขยายไปถึงตราดเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คือมันอาจจะเชื่อมโยงกับความพยายามจะอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล ซึ่งแถวนั้นมันมีเอ่อแหล่งก๊าซธรรมชาติอยู่ด้วยครับ ก็เป็นผลประโยชน์สำคัญ
ฟังดูแล้วซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องยิงกันตามชายแดน แล้วมันมีมิติเรื่องความรู้สึกหรือความเชื่อเก่าๆเข้ามาเกี่ยวด้วยไหมคะ แบบว่า ความรู้สึกไม่ดีต่อกันที่อาจจะฝังรากลึกอยู่
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ คือมีการพูดถึงตำนานพระโคพระแก้วอยู่เหมือนกัน ซึ่งอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ถูกแบบว่านำมาใช้ปลูกฝังทัศนคติบางอย่างในสังคมเขา
ตำนานพระโคพระแก้ว เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ คือตำนานทำนองว่าสมัยก่อนสยามบุกไปกรุงละแวก แล้วไปขโมยพระโคซึ่งเป็นวัวศักดิ์สิทธิ์ ในตำนานเชื่อว่าในท้องพระโคเนี่ยมีคัมภีร์องค์ความรู้อารยธรรมเขมร พอถูกขโมยไปกัมพูชาก็เลยเสื่อมลง เรื่องนี้ก็มีการแบบว่า สอนกันหรืออ้างอิงกันอยู่เรื่อยๆครับ บางทีก็อ้างว่ารูปปั้นวัวที่วัดพระแก้วบ้านเราคือพระโคของเขา
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าตำนานเก่าแก่แบบนี้จะมีอิทธิพลมาถึงปัจจุบันได้ มันเหมือนไม่ใช่แค่เรื่องเล่าแล้ว แต่ถูกใช้เป็นเครื่องมืออะไรบางอย่างได้เลย
ใช่ครับ เรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์หรือตำนานแบบนี้มันมีพลังสร้างความรู้สึกร่วมของคนในชาติได้ ผู้นำเขาอย่างสมเด็จฮุนเซนหรือในอดีต ก็อาจจะมีการอ้างอิงเรื่องทำนองนี้ หรือเชื่อมโยงตัวเองกับบุคคลในประวัติศาสตร์อย่างพระเสด็จกัน เพื่อเสริมบารมีทางการเมืองครับ
ค่ะ กลับมาที่สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ล่าสุดที่มีข้อตกลง เจ็ด ข้อ ระหว่างแม่ทัพภาค สอง ของเรา กับผู้บัญชาการทหารภูมิภาคที่ สี่ ของเขา มีทั้งเรื่องหยุดยิงเด็ดขาด คุ้มครองพลเรือน ห้ามเสริมกำลัง ตั้งชุดประสานงาน แล้วก็รอดูผลประชุม จี บี ซี อันนี้น่าจะช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นได้ไหมคะ
ข้อตกลงระดับปฏิบัติในพื้นที่แบบนี้ก็น่าจะช่วยลดความตึงเครียดลงได้บ้างครับ ในระยะสั้นนะ เพราะการยิงกันต่อเนื่องมันก็เสียหายทั้งคู่ โดยเฉพาะกัมพูชาอาจจะเสียเปรียบทางยุทธศาสตร์มากกว่า แต่เอ่อความไม่แน่นอนมันก็ยังมีอยู่ครับ การกระทบกระทั่งเล็ก ๆ น้อยๆ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้อีก ถ้ายังมีความพยายามจะเปลี่ยนแนวควบคุมพื้นที่กันอยู่
ส่วนท่าทีของไทยก็ยังเน้นเรื่องป้องกันตัวเองตามกฎหมายระหว่างประเทศใช่ไหมคะ แล้วก็อาจจะมองไปถึงการใช้กลไกอย่างศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC ด้วย ถ้ามีการกระทำที่เข้าข่ายเช่น ยิงใส่พลเรือน หรือวางกับระเบิด
ครับ อันนั้นก็เป็นแนวทางตามหลักสากลอยู่แล้วครับ ใช้กลไกระหว่างประเทศเข้ามาช่วย
เรื่องตำนานพระโคพระแก้วอีกทีมันก็น่าคิดนะคะว่าเรื่องเล่าหรือความทรงจำทางประวัติศาสตร์ที่มันต่างกัน หรือบางทีก็สร้างความรู้สึกไม่ดีต่อกันแบบนี้เนี่ยมันส่งผลต่อความขัดแย้งในปัจจุบันมากน้อยแค่ไหน
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ เพราะสันติภาพที่ยั่งยืนจริง ๆ มันอาจจะไม่ได้จบแค่การหยุดยิงหรือข้อตกลง แต่อาจจะต้องไปถึงขั้นการทำความเข้าใจ หรืออาจจะต้องชำระประวัติศาสตร์ร่วมกัน เพื่อลดทอนความบาดหมางที่มันฝังอยู่ในใจคน ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ ต้องใช้เวลา แล้วก็ต้องอาศัยความร่วมมือกันจริง ๆ ในระยะยาวครับ